สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ Teacher เมย์วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ
Hello kids, it's me again, Teacher May.
เด็กๆทราบไหมคะว่าตัวการ์ตูนตัวนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
Oh, I know, it's Doraemon.
ใช่แล้วล่ะค่ะโดราเอมอนนั่นเองค่ะเด็กๆคงจะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมครูแอปถึงเอาโดราเอมอนมาในวันนี้เพราะว่าโดราเอมอนเป็นตัวละครโปรดตัวการ์ตูนที่ครูแอปชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะ แล้ว Teacher เมย์ล่ะคะมีตัวการ์ตูนตัวโปรดตัวไหนหรือเปล่าคะ
My favorite cartoon character is Hello Kitty.
อ๋อแล้วเด็กๆล่ะคะมีตัวการ์ตูนตัวโปรดหรือเปล่าแต่ก่อนที่เด็กๆจะบอกครูแอปนั้นวันนี้ครูแอปก็มีตัวการ์ตูนมานำเสนอให้เด็กๆได้รู้จักกันด้วยค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
Let's go!
ตัวแรกนะคะปิกาจู
Pikachu.
ปิกาจูเป็นโปเกมอนธาตุไฟฟ้ามีตัวสีเหลืองสุดน่ารักค่ะตัวต่อไปค่ะคิตตี้
Kitty.
คิตตี้นะคะเป็นตัวการ์ตูนแมวในดวงใจของเด็กผู้หญิงหลายๆคนเลยค่ะตัวต่อไปค่ะโกคู
Goku.
โกคูเป็นตัวละครจากเรื่องดราก้อนบอลค่ะต้องเป็นหนึ่งในตัวละครสุดโปรดของใครหลายๆคนแน่เลยค่ะโตโตโร่
Totoro.
โตโตโร่เป็นสัตว์ประหลาดตัวอ้วนน่ากอดที่โด่งดังจากการ์ตูนเรื่อง My Neighbor Totoro นั่นเองค่ะตัวต่อไปนะคะกันดั้ม
Gundam.
กันดั้มเป็นตัวละครหุ่นยนต์สุดฮิตของเด็กผู้ชายหลายๆคนค่ะและตัวสุดท้ายนะคะที่คุณครูจะมาแนะนำวันนี้ก็คือเซเลอร์มูนค่ะ
Sailor Moon.
เซเลอร์มูนตัวแทนแห่งแสงจันทราจะลงทัณฑ์แกเองซึ่งเป็นประโยชน์ยอดฮิตของเซเลอร์มูนซึ่งเป็นฮีโร่หญิงผู้พิทักษ์ความรักและความยุติธรรมนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ได้รู้จักตัวการ์ตูนที่คุณครูแนะนำกันไปแล้วนะคะแล้วตัวการ์ตูนสุดโปรดของเด็กๆคือตัวไหนเอ่ย
Kids, what are your favorite cartoons?
อย่าลืมนำมาเล่าให้คุณครูฟังนะคะ
And don't forget to tell your teacher.
แล้ววันนี้ครูแอปก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยค่ะกิจกรรมที่สองคือสร้างสรรค์หน้ากากตัวการ์ตูนที่ชอบจากจานกระดาษค่ะอุปกรณ์ก็มีจานกระดาษหนึ่งใบ สีเทียน และไหมพรมค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เด็กๆวาดรูปตัวการ์ตูนที่ชอบค่ะลงลงบนจานกระดาษนะคะ จากนั้นก็ให้ระบายสีค่ะใช้สีเทียนระบายสีเลยค่ะให้สวยงาม เมื่อเด็กๆระบายสีตกแต่งสวยงามแล้วนะคะ ก็จะได้สมบูรณ์ออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ และให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยตัดตรงส่วนของลูกตาค่ะ แล้วก็เจาะในส่วนของหูทั้งสองข้างนะคะ ขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ เราก็จะนำเชือกไหมพรมนะคะ มาร้อยที่รูที่เราเจาะไว้ทั้งสองข้างค่ะ แล้วก็มัดให้แน่นเลยค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ แค่นี้ค่ะ เด็กๆก็สามารถนำหน้ากากตัวการ์ตูนมาใส่ได้แล้วค่ะ และนี่ก็คือหน้ากากตัวการ์ตูนของคุณครูค่ะ ทั้งสวยทั้งน่ารักเลยใช่ไหมล่ะคะ
The mask is very beautiful.
แล้วของเด็กๆล่ะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูชมด้วยนะคะ คุณครูรอชมผลงานของเด็กๆอยู่ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ เด็กๆอย่าลืมติดตามนะคะ ว่าในครั้งต่อไปคุณครูจะมีกิจกรรมอะไรมาฝากกันอีก สวัสดีค่ะ
Goodbye. See you next time.